สวัสดีครับ เรามาดูกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ลูกนี้เนี่ยเป็นลูกชมพูที่อยู่ใกล้รูนะครับ เราจะแทงชมพูลูกนี้ไปหาดำนะครับ เทคนิคง่ายๆ เราจะต้องทำยังไง ลูกนี้เนี่ยตามเหลี่ยมลงแล้วมาหาดำค่อนข้างยาก แต่เราจะสร้างมิติด้วยการแทงชมพูให้บางนะครับ แทงเหลี่ยมลงให้บาง ให้เข้ามุมทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้เหลี่ยมบางนะครับ ท่านจงจำไว้ขึ้นใจว่าการแทงเหลี่ยมบางเนี่ยองศาของขาวเขาจะกว้างได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างความเร็วคิวให้มากขึ้น บวกกับนะครับลูกนี้ผมจะใช้การไซส์เพื่อสร้างองศาให้มากขึ้นนะครับ เราจะแทงชมพูลูกนี้เด้งชิ่งนู้นนะครับ แล้วก็เด้งเลยหลุมกลางมาประมาณ1ศอกนะครับ แล้วก็เด้งชิ่งกินดำหลุมนู้นลองดูตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ท่านลองนำไปฝึกดูได้นะครับ สวัสดีครับ